สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพจัดว่างามมากๆนะครับ ลองมาชมดูได้สวยถูกใจสมาชิกกันหรือเปล่านะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่เน้นหารถใช้งานประหยัดอึดทนถึก ดูแลง่ายใช้คล่องนะครับ TOYOTA VIOS นะครับ ปี สองพันเจ็ด หนึ่งจุดห้า ตัวท็อปสุดเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า G นะครับ ถ้าใครชอบและสนใจนะครับ ผ่อนชิวๆเอาไปใช้งานนะครับ ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะตัดสดนะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครพร้อมจะตัดสดขอส่วนลดกับคนขายได้เลยนะครับ ไมล์แท้นะครับ วิ่งมาโดยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ภายในสะอาดและสวยมากๆนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปครับ มีจอมาแล้วนะครับ เรือนไมล์ก็สวยเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็เบาะหนังนะครับ สวยๆสะอาดเป็นสีเบจเลยครับ ถ้าท่านชอบสนใจเน้นให้ไปดูรถนะครับ รถอยู่ที่ถนนพุทธสาครนะครับ กระทุ่มแบนนะครับ ไปดูรถได้เลย ตรวจสอบสภาพกันได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ มือเดียวป้ายแดงประวัติชัดนะครับ อ่า ถ้าชอบและสนใจตอบโจทย์การนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ถือว่าดีงามมากๆนะครับ เน้นหารถไว้ใช้งานผ่อนชิลเดินทางกันได้หลายคนไปกันได้ทั้งครอบครัว ก็อำนวยความสะดวกให้กับตนเองได้อย่างนี้ เป็นอีกหนึ่งทางให้กับสมาชิกนะครับ ทรงสวยนะครับ สีเงาฉ่ำนะครับ จัดทรงเฉยๆนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบไปทดลองขับดู จะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ที่เน้นตัวนี้มาเพราะว่าอึดทนประหยัดและใช้งานง่ายครับ ถ้าใครที่ชอบ Toyota สำหรับ Vios ก็อึดทนที่สุดแล้วครับ ก็เป็นน้องของ Altis นะครับ รับรองว่าไม่ห่างกันแน่เรื่องความอึดทนนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่นำมาฝากสมาชิกที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้ปีใหม่นะครับ เอาเป็นว่ารุ่นนี้สวยแล้วครับ แล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยครับ นี่ครับ งามๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ มือเดียวป้ายแดง พาไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับ นี่นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ภายในถือว่าสวยมากๆ แล้วก็ใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้ภายในเป็นทูโทนนะครับ สีทำออกเทานะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สวยๆแบบนี้สว่างสบายตาดีครับ เอาเป็นว่าฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสมาชิกเลยครับ อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลใน Facebook YouTube หรือรีวิวต่างๆนะครับ เข้าไปในคลับของ Vios ก็ได้ครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลและเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ กระจกพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า โอ้ สุดคุ้มครับ ภายในยังเบาะสวยสะอาดสมบูรณ์มากๆเลยครับ ลองชมลองเช็คนะครับ เน้นให้ไปดูรถนะครับ คันนี้สวยจริงๆ ราคาก็ไม่แรงนะครับ ถ้าเน้นเอารถไปใช้งาน คันนี้สุดจัดครับ